มาดูวิธีการ ตั้งค่า Sony Vegas นะครับใช้ได้เกือบทุกเวอร์ชันเลยนะครับผมสำหรับใครที่คอมพิวเตอร์สเปคต่ำนะครับ มาขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้ไปตรงที่ Option ตัวนี้นะครับ เราไปตรงที่ Preferences ตรงนี้ครับ มาตรงที่วิดีโอครับผม ให้เราไปทำการปิดตัว จี พี ยู Acceleration of Video Processing นะครับ นั่นก็คือการปิด การเร่งกระบวนการ จี พี ยู นั่นเองนะครับ ให้ปรับเป็น off นะครับ กด apply แล้วก็ อ่าโอเคแล้วก็ ตกลงนะครับ อ่า step ที่สองนะครับให้ไปทำการปิด mul multi core นะครับก็คือการเปิดใช้งานหลาย core บางทีเปิดใช้งานหลาย core แล้ว อ่า core มันใช้ทรัพยากรในส่วนของ Windows อย่างอื่นมันก็เลยทำให้ช้านะหรือหน่วงได้ ให้ไปกด Shift ค้างนะครับ แล้วไปกด Option ครับ เลื่อนลงมาตรงคำว่า Internal ครับ กดเข้าไป ตรงนี้ครับให้พิมพ์คำว่า enable enable multi-core เว้นวรรค อ่าตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย enable multi-core rendering for playback ให้เปลี่ยนจาก true เป็น false นะครับ F A L S E แล้วก็ enter ปึ๊บ ตรงนี้เลย กด apply แล้วก็กดโอเคครับ step ที่สามเป็นการปิด core ซี พี ยู ไม่ให้มัน run ทุก core นะครับ ให้คลิก ขวาไปตรงแท็บ Taskbar นี้ แล้วก็ไปตรงที่ Task Manager นะครับ ไปตรงที่ Detail ครับผม แล้วติ๊ก ที่ไหนก็ได้ครับหนึ่งที่ แล้วก็กดตัว V ครับ มันจะพาคุณไปยัง Vegas เลยนะครับ ทีนี้คลิกขวาครับ แล้วก็ไปตรงที่ Set Affinity นะครับ อ่า จะเห็นว่ามันใช้ ซี พี ยู ครบทุก core เลยให้เราปิด ไปนะครับ ปิดไปเลือกปิดไปสักหนึ่ง core แล้วกันผมเลือกปิด core ที่ห้าแล้วกัน แล้วกดโอเคครับ กดกดโอเคอีกทีนึงครับ แล้วก็ กาออกครับ step ที่สี่นะครับ เป็นการปรับ Dynamic RAM ให้เป็นศูนย์นะครับ ให้ไปตรงที่ Option นะครับ ไปล่างสุดเลยตรงที่ Preference นะครับ แล้วก็ไปตรงที่ Video ครับผม อ่า แล้วตรงที่ Dynamic RAM Preview Max เนี่ยให้ปรับเป็นศูนย์ครับ ใส่เลขศูนย์ไปเลยครับผม แล้วก็กดตรงที่ Apply ครับ กดตกลงแค่นั้นเองครับ และ step สุดท้าย step ที่ห้านะครับ เป็นการปิด เอส โอ สี่ นะครับ เอาไปตรงให้เรากด Shift ค้างเหมือนเดิมนะครับ กดตรง Option ไปตรงที่ Internal ฮะ ให้พิมพ์ว่า S O แล้วก็เลขสี่ครับ จากค่าเดิมเป็น true นะครับ ให้ปรับเป็น false นะครับ คลิกเข้าไป พิมพ์ F A S L E False ครับ กด enter ครับ กด apply กดโอเค แล้วกดโอเคครับ สเต็ปที่ หก นะครับ ให้ทำการปิด Sony Vegas ไปก่อนนะครับ เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ไปในโปรแกรมที่ที่เราลงไว้นะ ที่ Sony Vegas ลงอยู่ในโปรแกรมได้ C Program Files แล้วก็ Vegas นะครับ แล้วก็ Vegas Pro แล้วแต่ชื่อเนาะเอาไปตรงที่ไฟล์ ไอ โอ plugin ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาคลิกเข้าไป แล้วมาตรงที่ compile plug อันนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คือคลิกขวา rename อ่าให้เติมคำว่า available เข้าไปนะครับ ต่อท้าย available ตัวนี้เลยครับ แล้วก็กด enter ครับแค่นี้แล้วก็กาออก หลังจากนี้ทั้งหมดให้ทำการ restart โปรแกรม Sony Vegas ใหม่นะครับ แล้วเครื่องของคุณก็จะลื่นขึ้นแน่นอนครับผม